โอ้ยสภาพ
ชุดนี้คือ
พระครู
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมพอใส่อะไรอยู่
เกินกลางไปหันมาดูก่อนหันมาดูก่อน
มาก
เออแล้วก็มานี่มานี่เลย
อะไร ไปไหน
ชุดมันยังไม่เข้าที่ ชุดมันยังไม่เข้าที่
เขาจะไปขายของแล้ว เขาจะไปขายของเขาจะไปขายของตรงนี้ได้ไหมถ้างั้นอะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง Som Jai Yak V2 นะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คือเราไม่ได้หายไปไหนค่ะ เรายังอยู่แค่ว่าติดภารกิจนอกสถานที่เท่านั้นนะคะ ช่วงนี้ก็เลยแบบอาจจะลงคลิปน้อยลงนั่นเองนะคะ แต่ว่าเรายังคงทำคลิปอยู่นะคะ ยังทำช่องอยู่ยังไม่ปิดนะจ๊ะทุกคน วันนี้ก็คือเราจะมาแต่งหน้าไปขายของกันนั่นแหละค่ะ อันนี้คือได้วิธีการแต่งหน้ามา เอาแบบให้แต้มแค่นี้เลย บอกก่อนว่าแต้มแค่นี้พอ ไม่ให้เกินหางคิ้วมันจะ feel เหมือนแบบแต่งหน้าเหมือนฟิลเตอร์อะ มันได้มายังไงก่อนวิธีนี้แต่มันก็ง่ายดีนะ ดูไปดูมาเหมือนคนแพ้ไหมแพ้กุ้งพูดไป ก็คือก่อนหน้านี้แพลเคยลงคลิปนั่นแหละว่าแพลไปขายของ แล้วก็เหมือนตะโกนเรียกลูกค้าใช่ไหม แล้วก็มีเอิร์ธกับลูกก็ยืนอยู่ข้างหลังทีเนี้ยก็มีผู้ชายอ่ะ ผู้ชายส่วนใหญ่เลยนะมาคอมเมนต์ว่าอ๋อเสียดายจังมีลูกมีผัวแล้วไม่อยากอุดหนุน คือแบบ อย่างนี้ก็ได้เหรอตรรกะอะไรอ่ะ แล้วคือพ่อค้าแม่ค้าสมัยนี้คือเขาก็มีครอบครัวมีลูกมีผัวมีเมียกันหมดแล้วเขาก็ขายของกันเป็นเรื่องปกติไหมอ่ะ แล้วก็เลยรู้สึกแบบว่า พอเรามีลูกปุ๊บเราจะถูกแบ่งแยกไปเป็นอีกกลุ่มนึงเลยเหรออะไรเงี้ย มันผิดกับตอนที่เรายังไม่มีลูกเลย อาจจะด้วยแบบว่าเรื่องของศีลธรรมอะไรอย่างงี้หรือเปล่า คือทำไมก่อน ก็คือแค่เขามีผัวอยู่แล้วก็ไม่ควรจะยุ่งถูกไหม อันนี้คือคิดอะไรไปไกลถึงขนาดนั้นก่อนคนเรา รู้สึกว่าเหนื่อยใจกับคอมเมนต์ของคนพวกนี้มาก แต่ว่าก็ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าใครที่เขาไม่คิดมากเรื่องคนมีลูกมีผัวก็มาอุดหนุนกันได้นะคะ แค่นั้นเอง แต่เดี๋ยวว่าวันนี้จะไม่ให้เอิร์ธตามไปทำงานด้วย เพราะว่าหนึ่งคือไม่อยากให้ลูกนอนดึกเกิน เพราะว่าช่วงแรกๆน้องก็นอนได้อยู่หรอกประมาณทุ่มสองทุ่มน้องก็เขานอนหลับอยู่หลังร้าน แต่ว่าหลังๆเนี่ยแบบบางทีรู้สึกเขาเริ่มตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกับแสงสีเสียงที่มันอยู่รอบๆร้านเราทำให้เขาไม่ยอมหลับ ล่าสุดลูกนอนเที่ยงคืนคือแบบตกใจมาก แต่ลูกก็ตื่นเช้าปกตินะคะ ไม่ได้ตื่นสายอะไร แต่ก็คือแบบคือไม่อยากให้เขานอนดึกขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าด้วยความเป็นเด็กอะเขายังจะต้องแบบนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอให้ครบ 12 ชั่วโมงตามช่วงอายุวัยของเขา คือเราก็ดูก็ศึกษามาเนาะว่าโอเคเด็กวัยนี้ควรจะนอนแค่ไหน แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาตรงอย่างว่าแหละคือเขาอะอาจจะติดเรื่องติดเล่นติดสนใจอะไรรอบข้างอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะไหนๆเราก็ขายของอยู่ใกล้บ้านก็ให้เอิร์ธกับลูกอยู่บ้านดีกว่า เดี๋ยวแม่จะออกไปรับหน้าที่หาเงินเข้าบ้านเอง ก่อนหน้านี้คุณพ่อก็หาเงินเข้าบ้านแล้วไง ก็แบบออกไปตีกลองทำงานนู่นนี่นั่น แต่ว่าน้ำพริกกากหมูเราก็ยังทำอยู่นะ เรายังไม่ได้เลิกทำนะคะ แค่แบบขอลองออกไปหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆดูบ้าง แล้วก็มีน้ำพริกกากหมูติดไปด้วย แต่ว่าถ้าพอช่วงไหนไม่มีงานเนี่ย ออเดอร์ที่เรารับไว้ใช่ไหม เราก็เคลียร์ทำส่งนะคะ ก็จะแจ้งลูกค้าว่าสินค้าพร้อมจัดส่งวันที่เท่านี้เท่านี้นะคะ อะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าก็ไม่ได้ติดอะไร ก็ยังมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ยังอุดหนุน แล้วก็ไว้วางใจในสินค้าของเราด้วยนะคะ โอเค นี่ก็แต่งหน้าเสร็จแล้วล่ะแค่นี้พอเดี๋ยวเราจะ ออกไปขายของกันนะคะทุกคน
A few moments later.
เอาละ พร้อมแล้ว ช่วงนี้คือเห็นไหมหุ่นหมีไม่ไหวเลยจ้ะคุณแม่จากคนเอว23กลายเป็นเอว30จ้ะอย่าหามีลูกใช่นะใครที่ไม่อยากจะมีลูกดูซิวันนี้เราจะไปขายของด้วยชุดนี้แหละทุกคนดูซิว่าขายดิบขายดีเทน้ำเทท่าแหกกลับบ้านหรือเปล่า ไปดีกว่า วันนี้เราจะ ไปขายของกันให้แบบว่าสุดแซ่บไปเลยนะคะเราเป็นแม่ค้าส้มตำนะคะทุกคนเราก็ต้อง แซ่บที่สุดในงานวันนี้เลย
อะไร
สวรรค์89 ที่นี่มีโบนัสมาแจกให้เยอะมาก มีเกมให้เล่นเป็นพันเกมเลย สมัครได้ไม่มีขั้นต่ำสมัครตั้งแต่ 300 ขึ้นไปรับสิทธิ์หมุนวงล้อเสี่ยงโชคทันทีฝากถอน auto รวดเร็วทันใจมั่นใจได้ 100%มีแอดมินบริการให้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะ แถมรองรับระบบ True Money Wallet อีกด้วย สมาชิกใหม่ก็รับโบนัสไปเลยทันที 20%ใครสนใจก็ add ไปได้เลยนะที่ @swa89 อย่าลืมมีแอดด้านหน้านะคะ
อะไรแต่งตัวอะไรโอ้โหไม่เอาไปเปลี่ยนชุดไม่เอาไม่เอา
โอเคยิงก็จะแล้วปะ
จะไปขายของจะไปโชว์เป้าโชว์เป้าอะไร
โชว์ป้องโชว์เป้าอะไร
โอ้ยสภาพ
ชุดนี้คือ
โอ้โห
ถ่ายคลิปอยู่
แล้วไม่ใส่อะไรซับหน่อยแล้ว
แล้วนี่อะไรอะพอไม่ได้ใส่หรือไงเราไม่ได้ใส่อะไรหรอกนะคะเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมพอใส่อะไรอยู่
คนเขาไม่มาซื้อของเราเขามายืนมุงดูตูดนี่แหละมันเกินการไป
อะไรตัวอยู่บ้านเลี้ยงลูกไม่ต้องพูดมาก
เดี๋ยวเราหันมาดูก่อนหันมาดูก่อน แยกไม่ออกเลยว่าอันไหนมะละกอเนี่ย โอ้โอ้ดูจมูกเขาโอ้ จมูกจมูก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้จมูกมือ แล้วก็มานี่มานี่เลย
อะไร ไปไหน
ชุดมันยังไม่เข้าที่ ชุดมันยังไม่เข้าที่
เขาจะไปขายของแล้ว เขาจะไปขายของเขาจะไปขายของตรงนี้ได้ไหมถ้างั้นอ่ะ โอ๊ย ตัวไม่ขายของ
มือฉันนี้แล้ว รับรองไม่มีกระชอก
บอกแล้วไม่ต้องทีหลังนะเรื่องพวกนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาเอง เป็นเสาหลักดูแลครอบครัวได้เรื่องแค่นี้
ตัวจะไปไล่ลูกค้าเหรอสภาพ ลูกค้าที่ไหนมันจะกล้าเข้าร้านวะ ลูกค้าที่ไหนมันจะกล้าเข้าร้าน
เขาก็มามุงดูชุดนี่แหละ
เขามุงดูเขาไม่มุงซื้อ
ไป มาเด้อไปก่อนเด้อ
ลูกมองแล้วสงสารวะ
ไปกันนะคะลูกบ๊ายบาย
เป็นจริงหรือสักวัน ทำไม